สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับพบกับผม Burning Board Game Channel นะครับใครไม่เผาเราเผา วันนี้นะครับผมจะมาทำการบอร์ดเกม Overview นะครับเกมที่มีชื่อว่า Cubitos เกม Cubitos นะครับก็เป็นเกมแนว Racing นะครับที่ผู้เล่นนะครับจะต้องพยายามนะครับนำเจ้าตัว Cubic ของเรานะครับก็คือโทเค็นจำนวนนี้นะครับทำการวิ่งแข่งกันนะครับใครเข้าเส้นชัยคนแรกนะครับคนนั้นก็เป็นผู้ชนะนะครับเกมนี้นะครับจริงๆต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเกมแนว Racing ที่ผมตามหามานานนะครับอารมณ์การเล่นเนี่ยประมาณอย่างนี้เลยที่ใฝ่ฝันนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับทุกอย่างนะครับมันเป็น Open Information นะครับเพราะฉะนั้นผู้เล่นหน้าใหม่นะครับหรือผู้เล่นแนว Family หรือ Gateway เนี่ยก็สามารถเข้าถึงเกมนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับต่างจากบางเกมนะครับที่เป็นเกมแนว Racing เหมือนกันนะครับ Interaction อาจจะดีกว่านะครับแต่ว่าเรื่องของการมี Hidden Information มากจนเกินไปเนี่ยหรือ Text ค่อนข้างเยอะจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าถึงได้ยากนะครับโอเคนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่วิธีการ setup แล้วก็วิธีการเล่นของเกม Cubitos นะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนช่องของผมนะครับที่นำเกมนี้มาให้ผมนะครับรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนั่นคือ Last AFK Board Game Shop ของเรานั่นเองนะครับตอนนี้นะครับร้าน AFK เนี่ยสั่งเกมนี้มา 5 กล่องครับแล้วก็หมดไปอย่างรวดเร็วนะครับผมยังไม่ได้ทำการรีวิวอะไรเลยนะครับแต่อย่างน้อยก็ยังเหลืออยู่ 1 กล่องนะครับที่จะมาทำการรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับสามารถ inbox นะครับเพื่อไปสั่งจองเกมนี้ในล็อตหน้าได้นะครับเพราะว่าของมาเนี่ยอาจจะซื้อไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับเพราะมันเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ชอบลูกเต๋าเนี่ยนะเกม Cubitos นะครับก็จะเป็นเกมธีมประมาณว่านะครับเรานะครับจะเป็นเปรียบเสมือนเจ้าตัว cubic นะครับซึ่ง cubic เนี่ยในภาษาไทยเนี่ยมันคือสี่เหลี่ยมลูกบาศก์นะครับถ้าเราก็จะเห็นตัวละครของเราเนี่ยนะมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนจะเป็นสี่เหลี่ยมลูกบาศก์เลยนะครับก็จะมาทำการวิ่งแข่งกันแค่นั้นเองนะครับแล้วเราก็จะทำการอัปเกรดนะครับเจ้าตัวลูกเต๋าของเรานะครับให้มันมีความสามารถยิ่งขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าเนี่ยรอบๆของสนามแข่งของเราเนี่ยก็จะลูกเต๋าเนี่ยหลากหลายสีเลยนะครับซึ่งผู้เล่นเนี่ยก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับว่าเราจะเอามา mix and match นะครับกับลูกเต๋าที่เรามีอยู่ยังไงนะครับให้มัน powerful นะครับในการวิ่งนะครับให้ไปได้ไกลที่สุดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการ setup เกมนี้กันเลยนะครับซึ่งวิธีการ setup เกมนี้นะครับไปดูที่ในส่วนของเมนบอร์ดกันก่อนนะครับเมนบอร์ดซึ่งเป็นในส่วนของที่เรียกว่าสนามการแข่งขันเนี่ยนะครับมันจะมีด้วยกัน 2 ด้านนะครับแล้วมีให้ถึง2เมนบอร์ดเลยเพราะฉะนั้นเกมนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สนามแข่งนะครับให้ผู้เล่นทำการเลือกเล่นกันเลยทีเดียวนะครับจากนั้นนะครับให้ผู้เล่นนะครับเอาตัวนะครับ cube นะครับที่ match กับ player board นะครับของผู้เล่นที่เลือกไว้นะครับเอามาเริ่มที่จุดสตาร์ทตรงนี้นะครับแค่นั้นเองนะครับเมนบอร์ดมีแค่นี้เลยไม่ต้องทำอะไรนะครับส่วน ที่ถัดมานะครับตรงนี้จะเป็นฐานแฟนคลับของเรานะครับก็เป็นเหมือนกับหน่วยกองเชียร์ของเรานะครับให้เราเอาตัว cube ของเรานะครับมาวางไว้ตรงที่ stand ตรงนี้นะครับเจ้าตัว cube เนี่ยเดี๋ยวพอเราได้คะแนนแฟนคลับมาเนี่ยครับมันก็จะเดินนะครับตรงนี้ต่อมานะครับรอบๆของสนามแข่งเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับมันจะมีลูกเต๋าหลากหลายสีเลยนะครับให้เราทำการสุ่มความสามารถพิเศษของลูกเต๋าแต่ละสีเลยนะครับมาอย่างละ1ใบนะครับเกมนี้มีลูกเต๋าอยู่ทั้งหมด8สีด้วยกันนะครับแล้วเกมนี้นะครับให้ความสามารถของแต่ละสีเนี่ยออกมาเยอะมากให้เราเลือกสุ่มแบบเล่นแต่ละทีแบบ replayability นี่สูงสุดๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้ส่วนทางด้านขวาตัวนี้ก็จะเป็น supply นะครับที่เรียกว่ามือบวกนะครับผมเรียกตามสัญลักษณ์แล้วกันผมลืมชื่อนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเครดิตนะครับที่มีโทเค็น1กับโทเค็น5นะครับแล้วก็จะมี supply ของเต๋าที่เราไม่ได้ใช้เดี๋ยวเกมนี้มันจะมีการทิ้งเต๋าพวกเคลียร์เต๋าแบบขยะทั้งหลายที่อยู่ในมือของเราเนี่ยทิ้งลงใน supply ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีอันนี้เดี๋ยวตอนที่ผมสอนเสร็จเนี่ยแล้วผมก็จะมาแนะนำนะครับตัวที่มันเป็นการ์ดที่เหมาะสำหรับผู้เล่นที่เล่นกันครั้งแรกนะครับเพราะว่าการ์ดพวกนี้มันเป็นการ์ดเข้าใจง่ายนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังของแต่ละใบเลยนะครับเพื่อที่ว่านะครับใครที่ดูคลิปนี้ไปแล้วนะครับก็สามารถเอาตัวชุดแรกนะครับสามารถมาเล่นได้เลยทันทีนะครับส่วน คนที่เก่งแล้วเนี่ยก็สามารถสุ่มการ์ดยังไงได้เพื่อที่จะทำการเล่นในเกมนี้นะครับแล้วก็เกมนี้ที่ผมชอบเลยก็คือใน rulebook นะครับเขามีบอกเลยนะครับว่าเราจะเล่นแบบไหนเนี่ยเขาแนะนำการ์ดมาเลยนะครับเล่นแบบเป็นทัวร์นาเมนต์เลยก็ได้นะครับเนี่ยเราแบบจัดแบบเฮ้ยเล่น7สนามใครได้คะแนนแต่ละสนามได้กี่คะแนนรวมกันเหมือนใครที่เคยเล่นโชโบก็ประมาณนั้นเลยนะครับเนี่ยมี7สนามนะครับหรือจะเล่นแบบทัวร์นาเมนต์นะครับตรงนี้ก็จะมีบอกเลยนะครับว่าจะใช้การ์ดอะไรมาเล่นในเกมบ้างนะครับรวมถึงมี grand final ด้วยโอ้โหอะไรมันเจ๋งมากๆครับคือเราสามารถ create แนวทางการแข่งขันของเรายังไงก็ได้นะครับมันเหมือนเป็นการแข่งรถอะนะครับโอเคนะครับถัดมาเลยเรามาดูในส่วนของ player board ของเรานะครับเราก็จะได้ player board ตามสีที่เราเลือกไว้นะครับมันจะมีสีอยู่ตรงลูกศรตรงนี้นะครับเนี่ยมีสีส้มนะครับสีฟ้าแล้วก็สีขาวอันนี้ผมสุ่มแบบผู้เล่น3คนนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยเราจะเล่นกันกี่คนเนี่ยมันไม่มีผลต่อการ set up เลยมัน set up เหมือนกันหมดนะครับก็ค่อนข้างที่จะ easy แล้วก็ง่ายมากนะครับจากนั้นนะครับให้หาผู้เล่นคนแรกนะครับผู้เล่นคนแรกจะได้ลูกเต๋าพิเศษนะครับก็คือลูกเต๋าสีดำตรงนี้นะครับถัดมานะครับจะได้ลูกเต๋าที่มันเป็น light gray หรือสีเทาอ่อนนะครับทั้งหมด7ลูกนะครับแล้วก็จะได้สี dark gray หรือสีเทาเข้มเนี่ยอีก2ลูกนะครับรวมกันเป็น9ลูกนะครับเอาไว้ที่พื้นที่ draw ตรงนี้นะครับมันก็จะมี play age ตรงนี้ให้นะครับบอกว่าเกมเนี่ยจะเล่นกันทั้งหมดกี่ phase นะครับมันมีด้วยกันทั้งหมด2 phase นะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่า roll phase กับสิ่งที่เรียกว่า run phase นะครับใน roll phase เนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3ขั้นตอนนะครับแล้วก็ตรง run phase เนี่ยก็จะมีด้วยกัน7ขั้นตอนนะครับเป็นขั้นตอนที่ง่ายมากนะครับและเกมนี้เขาบอกว่าเราจะเล่นกันแบบพร้อมกันเลยก็ได้นะครับแต่เพื่อความที่จะไม่ สับสนในรอบแรกนะครับ เราอาจจะผัดกันเล่นตาม turn order ไปก่อนก็ได้นะครับ เกมนี้เขาแนะนำมาแบบนี้นะครับ อันนี้แหละครับเราก็ทำการ set up เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาเลยนะครับ เราจะมาเข้าสู่วิธีการเล่นของเกมนี้กันนะครับ เกมนี้มีวิธีการเล่นที่ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับ โดยที่เรามาเริ่มที่ roll phase ก่อนครับ อันนี้เราทำพร้อมกันได้เลยก็ได้นะครับ คนที่เป็น first player นะครับ ลูกเต๋าลูกนี้แหละครับจะได้ไปเสมอนะครับ เดี๋ยวพอเราเล่นจบ 1 รอบนะครับ เต๋าที่เป็น first player เนี่ยก็จะย้ายไปให้กับผู้เล่นคนทางซ้ายนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันที่ roll phase ขั้นตอนที่1นะครับ ก็เรียกว่าการเลือกเต๋ามาจั่วนะครับ หรือการจั่วเต๋าเนี่ยนะครับ ก็คือการ draw นะครับ เราจะได้จั่วลูกเต๋ามากี่ลูกนะครับ ก็ให้ดูรูปมือที่เรามีตรงนี้นะครับ อันนี้มันเป็นเลข 9 หมายความว่าเราเริ่มเกมมาขั้นแรกเลยเราได้ 9 ลูกมาแน่นอนนะครับ ส่วนคนที่เป็น first player นะครับ ลูกเต๋าลูกใหญ่นี้จะไม่ถูกนับเป็น 9 ลูกนะครับ ก็คือมันเป็นสิทธิพิเศษนะครับสำหรับผู้เล่นคนแรก คือมันเป็นตัว mark ด้วยแหละว่าใครเป็นผู้เล่นคนแรกในรอบนั้นนะครับ จากนั้นนะครับเราเอาลูกเต๋าทั้งหมดนะครับทำการทอยทันทีนะครับ เมื่อเราเลือกลูกเต๋ามาได้ครบแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ roll นะครับคือขั้นตอนที่ 2 เราก็ทอยเลย จริง ๆ แล้วมันมีลูกศรอยู่หมายความว่าให้เราแบบทอยข้างบนตรงนี้นะครับ เราอย่ามาทอยใน player board นะ เพราะเดี๋ยวมันไปหลาย ๆ ที่เนี่ยมันงงเดี๋ยวมันเล่นไปเล่นมาหลังๆเนี่ยมันก็จะมีลูกเต๋าค้างอยู่ที่นี่บ้างค้างอยู่ที่ discard บ้างเนี่ยโอ้โห มั่วไปหมดนะครับ ต้องทอยข้างนอกนะครับ อันนี้แต่ผมไม่มีพื้นที่นะ ผมขอทอยใน player board ของผมไปก่อนนะครับ ให้เราทำการทอยนะครับ ทีนี้เมื่อเราทอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราดูว่าลูกเต๋าของเราอันไหนนะครับ ที่เรียกว่า miss แล้วก็ลูกเต๋าอันไหนนะครับที่เรียกว่า hit นะครับ miss เนี่ยคือการวืดนั่นเองก็คือทอยอะไรไม่ได้ก็คือหน้าว่างเนี่ยจะเรียกว่าเป็น miss ทั้งหมดนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราทอยโดนหน้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปเท้า รูปเงิน รูปเหรียญรูปอะไรเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นฮิตก็คือเข้าเป้าทั้งหมดนะครับ ให้เราเอาลูกเต๋าที่เราทอยโดนคำว่า hit นะครับเอามาวางไว้ที่ active zone ทางด้านนี้นะครับ จากนั้นนะครับลูกเต๋าที่เหลือนะครับ ให้เราทำการทอยต่อทันทีนะครับ ผมก็ทำการทอยเลยทอยปุ๊บนะครับอ่ะโดนอีกนะครับ2ลูก ก็ให้เราเอามาย้ายมาไว้ที่ active นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่พื้นที่ active ของเรานะครับ มีลูกเต๋านะครับมากกว่าหรือเท่ากับ3นะครับ การทอยครั้งต่อไปนะครับ ผู้เล่นคนนั้นจะต้องเลือกนะครับว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะ มีระบบความเป็น push your luck ลงมาในเกมนี้ด้วยสำหรับใครที่โลภมากก็ทอยต่อได้เลยนะครับ การที่เราทอยต่อนะครับ แล้วทอยออกมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยเป็นหน้าว่างทั้งหมดอย่างนี้นะครับ จะทำให้เครื่องยนต์ของเราระเบิดนะครับเพราะเราแบบฝืนใช้พลังงานเกินไปนะครับ พอเครื่องยนต์ของเราระเบิดเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลูกเต๋าที่อยู่ใน Active Zone ของเรานะครับ จะถูกโยกไปที่ Discard ทันที ถือว่ารอบนั้นคุณไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับ นั่งมองดูเพื่อนเล่นไปนะครับ ส่วนลูกเต๋าที่เป็นหน้าว่างทั้งหมดนะครับ ก็โยกกลับที่ draw zone ตรงนี้นะครับ ทีนี้การที่เครื่องยนต์ระเบิดนะครับ มันจะมี benefit พิเศษนิดนึงนะครับ กองเชียร์เราเพิ่มครับโอ้โหแบบโอ้โหน่าสงสารจังไอ้รถคันนี้มันโดนระเบิดนะครับเราก็จะได้เดิน track แฟนคลับของเรา1 track นะครับอันนี้ผมเล่นสีฟ้าเนี่ยก็เดิน track แฟนคลับของเรามาตรงนี้เลย 1 ขั้นนะครับพื้นที่ track แฟนคลับของเรานะครับมันก็จะมี benefit ด้วยนะครับถ้าเกิดเราเดินถึงตรงไหนเนี่ยเราก็ได้ตรงนั้นมันจะมี benefit แค่ 2 อย่างครับก็คือได้ 1 เครดิตนะครับอันนี้ 1 เครดิตเราก็ได้มาเลย1โทเค็นนี้เราก็เอามาเก็บไว้นะครับที่ supply ของเราได้นะครับ ส่วนโทเค็นที่เป็นลูกมือตรงนี้นะครับมันก็จะมาบวกนะครับให้กับ hand limit ของเรานะครับทำให้แบบการที่เราจะได้เลือกจั่วลูกเต๋ามาทอยเนี่ยก็จะได้มากขึ้นนะครับจาก 9 ก็เป็น 10 อันนี้จะเป็น permanent นะครับก็คือเป็นติดตัวเลยทั้งเกมนะครับเราได้มาเท่าไหร่เนี่ยก็บวกเลยอนาคตอาจจะทอยที 13-14 ลูกก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือโบนัสพิเศษที่เราได้จากฐานแฟนคลับของเรานะครับแต่ทีนี้นะครับถ้าเกิดเราเลือกที่จะผ่านนะครับโดยที่มีลูกเต๋าอยู่ที่ Active Zone อยู่นะครับทุกคนก็ทำกันให้เรียบร้อยนะครับพอเราเสร็จ roll phase อันนี้ก็คือเสร็จของ roll phase แล้วนะครับเราก็เข้าสู่ช่วงของที่เรียกว่า run phase นะครับ run phase ขั้นตอนที่ 4 เราจะทำอะไรครับขั้นตอนที่ 4 คือเราจะทำการ use ability ของลูกเต๋านะครับทีนี้ ability ของลูกเต๋าเนี่ยในช่วงแรกๆจะไม่มีนะครับ ability เนี่ยมันก็คือหน้าเต๋าพิเศษนะครับอีก8สีที่เราต้องทำการซื้อมานะครับเวลาเราซื้อมาเนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับว่าแต่ละการ์ดเนี่ยก็จะอธิบายไว้เลยนะครับว่าลูกเต๋าหน้านี้เนี่ยทำอะไรกันได้บ้างนะครับถ้าเราเป็นสามารถ activate ที่ run phase เนี่ยมันก็จะทำงานทันทีนะครับในขั้นตอนที่4นะครับส่วนขั้นตอนที่5นะครับเราจะได้ทำการ move นะครับเราจะได้ทำการ move เท่าไหร่นะครับก็ให้ดูที่ลูกเต๋าของเรานะครับว่ามีรูปเท้ากี่อันนะครับมี 1 อันได้ move 1ช่องนะครับมี 2 อันได้ move 2ช่องง่ายๆแค่นี้เลยนะครับแต่มันมีพิเศษนิดนึงถ้าเกิดเราสามารถจ่ายนะครับ4เงินนะครับ4เงินจากไหนครับก็คือจากหน้าลูกเต๋าตรงนี้แหละมันจะมีเงินอยู่นะครับเนี่ยหน้าลูกเต๋าที่เป็นกลมๆนะครับสัญลักษณ์กลมๆแล้วมีเลขอยู่อันนี้ก็คือเงินที่เราทอยได้ในรอบนี้ครับอย่างในกรณีนี้ผมทอยได้ทั้งหมด5 บาทนะครับผมก็สามารถจ่าย4 บาทนะครับเนี่ยเพื่อทำการเดิน1ช่องตรงนี้ก็ได้นะครับการเดินนะครับตรงนี้มันจะมีพื้นที่สตาร์ทเนี่ยเราสามารถเริ่มออกจากตรงไหนก็ได้นะครับถือว่าตรงนี้เป็นช่องเดียวกันทั้งหมดนะครับแล้วเวลาการเดินเนี่ยนะครับผู้เล่นสามารถเดินผ่านผู้เล่นที่อยู่ข้างหน้าได้นะครับโดยนับช่องที่เดินผ่านได้นะจะไม่ถือว่าเป็นการบล็อกกันนะครับสำหรับเกมนี้โอเคนะครับอันนี้ก็คือการเดินนั่นเองนะครับต่อมานะครับเราจะได้ทำการซื้อลูกเต๋าเพิ่มเติมนะครับทีนี้เวลาเราซื้อเนี่ยเราก็จะใช้เงินจากสิ่งที่เราทอยมาตอนนี้นะครับแต่กี้นี้ผมเดินไปนะครับเดินไป4นะครับผมก็จะเหลือเงิน1เครดิตจากลูกเต๋าตรงนี้นะครับทีนี้เงินเครดิตจากลูกเต๋ากับเงินเครดิตที่เราได้จากโทเค็นแตกต่างกันยังไงนะครับหากจบรอบเงินที่อยู่ในลูกเต๋าเนี่ยอันนี้จะถือว่าหายไปเลยนะครับเก็บไม่ได้แต่เงินที่เป็นโทเค็นตรงนี้ทุกครั้งที่เราได้มาเนี่ยเราจะเก็บได้นะครับและเราสามารถ spend รวมกับเงินที่อยู่ตรงลูกเต๋าเนี่ยในการซื้อลูกเต๋าได้ทันทีนะครับทีนี้ผมมีเงินเหลืออยู่2บาทเนี่ยผมสามารถซื้อลูกเต๋าสีเขียวเพิ่มได้นะครับการซื้อลูกเต๋านะครับราคามันอยู่ตามการ์ดที่เราสุ่มมาเลยตรงมุมบนขวาตรงนี้นะครับผมก็จ่ายเงิน2นะครับก็จ่ายโทเค็นไปเลยอันนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับลูกเต๋าไหนที่เราทำการ activate เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะไปอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าโซน discard ตรงนี้นะครับก็คือทิ้งมาเลยอันนี้ผมก็ซื้อแล้วนะครับผมก็ทิ้งมาที่โซนนี้ทันทีแล้วก็ได้ลูกเต๋า เขียวนะครับ ลูกเต๋าที่เราทำการซื้อมาในช่วงของ run phase เนี่ยมันก็จะตกมาอยู่ตรงพื้นที่ discard ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือการซื้อนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่7เนี่ยก็มาที่ discard zone นะครับตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นอันจบรอบนี่ครับเนี่ยรอบหนึ่งของเกมเนี่ยมีแค่นี้เลยนะครับ ง่ายมากๆนะครับ ทีนี้ลูกเต๋าแต่ละลูกเต๋าเนี่ยก็จะมีเรื่องของหน้าของลูกเต๋าที่ไม่เหมือนกันนะครับ เราสามารถดูได้จากตรงการ์ดได้นะครับ อย่างเช่นการ์ดเนี่ยก็จะบอกว่ามันจะมีหน้าว่างอยู่ 3 ช่องนะครับ แล้วก็จะมีหน้าที่เป็น activate ได้ที่เรียกว่า hit เนี่ยอีก 3 ช่องนะครับ เดี๋ยวความสามารถเนี่ยเดี๋ยวผมไปพูดถึงตอนท้ายเกมแล้วกันนะครับพอถึงรอบถัดไปนะครับ เราก็ทำการย้ายนะครับตัวลูกเต๋าของ first player เนี่ยให้กับผู้เล่นคนทางซ้ายนะครับเขาก็ไปใช้ต่อนะครับ มันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเดี๋ยวลูกเต๋าไหนที่มันเหลือน้อยๆนะครับแล้วมันเหลือลูกสุดท้ายเนี่ยแล้วเราต้องแย่งกันในรอบเดียวกันเนี่ยเราจะตัดสินตาม turn order นะครับใครที่อยู่ turn order เป็นลำดับแรกๆเนี่ยก็จะมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับทำให้ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยจะต้องไปเลือกลูกอื่นแทนนะครับและทีนี้นะครับพอเริ่มรอบใหม่เนี่ยเราก็จะเล่นเหมือนเดิม ทีนี้มันจะมีระบบ catch up ที่อยู่ในเกมนี้นะครับนั่นก็คือเส้นที่เรียกว่า red zone ตรงนี้นะครับหากตอนที่ทำการจั่วลูกเต๋าเนี่ยปกติเราจะจั่วตามรูปมือตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเริ่มรอบมานะครับแล้วมีผู้เล่นนะครับนำหน้าเรานะครับให้ดูคนที่นำที่สุดนะครับว่าเขานำเราเนี่ยกี่ red line นะครับอย่างเช่นตอนนี้สีขาวนะนำสีฟ้าอยู่2 red line นะครับเขาจะได้บวก 2 ตัวนี้ทันทีนะครับก็กลายเป็น 11 เพราะฉะนั้นในพื้นที่จั่วเขาเนี่ยเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด 11 ลูกเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการเลือกนะครับ เราต้องเลือกลูกเต๋าที่อยู่ใน draw zone ของเราให้หมดก่อนนะครับ ผมเลือก 6 มาอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเมื่อไหร่นะครับที่เต๋าของเราไม่พอนะครับในพื้นที่ draw zone นะครับ เราจะเอาตรง discard zone นะครับทั้งหมดเลยนะครับย้ายมาที่ draw zone แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกต่อให้ครบนะครับ อย่างตะกี้เนี่ยผมได้จั่ว 12 ก็จริงนะครับ แต่ผมมีรวมกันได้แค่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผมก็ได้แค่ 10 อันนี้ก็คือแล้วแต่นะครับว่าเราจะมีเท่าไหร่แต่เราจะต้องจั่วได้ตาม limit ที่เราสามารถจั่วได้เท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือการเล่นรอบใหม่แล้วเราก็ทอยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เลือกดูนะครับว่า Active ของเรามีเกิน 3 หรือเท่ากับ 3 หรือยังนะครับ ถ้าเกิดครบเงื่อนไขนี้เราก็ต้องเลือกนะครับ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับ ถ้าเครื่องระเบิดก็อดเล่นดูเพื่อนขึ้นฐานแฟนคลับนะครับ แค่นี้เลยนะครับ เราจะจบเกมเมื่อไหร่นะครับ เราจะจบเกมก็ต่อเมื่อนะครับ มีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งนะครับ สามารถวิ่งนะครับเข้าสู่เส้นชัยเป็นคนแรกได้นะครับ หากค่า movement ของเขาเข้าเส้นชัยแล้วมันยังมีเหลืออยู่นะครับ ให้เราเอามาเดินต่อที่จุดสตาร์ทนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีในกรณีที่เข้าเส้นชัยพร้อมกันนะครับในรอบเดียวกันนะครับ แล้วเราก็จะมาดูว่าใครนะครับอยู่ไกลจากจุดสตาร์ทนะครับมากที่สุดคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ หากอยู่เท่ากันอีก เราก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องเล่นกันให้จบรอบนะครับ ไม่ใช่ว่าคนหนึ่งเข้าเส้นชัยปุ๊บแล้วจะจบเลยใน turn ของคนนั้นไม่ใช่นะครับ ต้องเล่นให้ครบทุกคนก่อนแล้วก็ดูว่าใครนำสุดแค่นั้นเองนะครับ เราถึงจะตัดสินผู้ชนะในเกมนี้นะครับ เกมก็มีประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของการ์ดนะครับของเซต beginner นะครับว่ามัน มีอะไรบ้างนะครับที่ผู้เล่นหน้าใหม่นะครับเอาเกมนี้ไปเล่นเนี่ยแล้วสามารถเอาไปเล่นได้เลยนะครับการ์ดสีเหลืองการ์ดแรกนะครับจะต้องเป็นการ์ดเล็กเกรดชีสนะครับถ้าเกิดผมอ่านออกเสียงตรงไหนผิดผมก็ขออภัยด้วยรวมถึงความสามารถของการ์ดนะถ้าเกิดผมแปลตรงจุดไหนผิดเนี่ยยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับการ์ดสีเหลืองนะครับจะมีหน้าว่างทั้งหมด 4 หน้านะครับแล้วก็จะมีหน้าที่เรียกว่าฮิตเนี่ย2หน้านะครับความสามารถของตัวนี้นะครับมันจะ active เมื่อไหร่นะครับนี่มันจะมีความหมายของความ active อยู่นะครับอย่างนี้คือ each time you push and do not bust นะครับ gain 1 tile and use it immediately นะครับหมายความว่าถ้าเกิดตอนที่เราทอยลูกเต๋าออกมานะครับแล้วก็ในพื้นที่ active zone นะครับมันมีเท่ากับหรือมากกว่า 3 นะครับแล้วเราเลือกที่จะทำการ push นะครับแล้วในการ push ครั้งนั้นของเรานะครับไม่ bust นะครับแล้วมันต้องมีลูกเต๋าที่เป็นชีสด้วยนะสมมุติว่าผมอยู่อย่างนี้นี่อย่างเงี้ยคือมันครบ 3 แล้วใช่ไหมครับแล้วผมทอยครั้งต่อมาปุ๊บผมทำการทอยเลยปุ๊บนี่ผมทำการ push นะครับแล้วมันยังไม่ bust นะครับผมก็จะได้ทำการ active อันนี้ทันทีหมายความว่าเขาบอกว่าให้เดิน 1 เท้าแล้วก็ใช้มันทันทีเนี่ยผมมี 1 ลูกเนี่ยผมก็จะได้เดิน 1 เท้าแล้วก็ใช้มันทันทีแบบนี้นะครับอันนี้คือความสามารถของการ์ด Legged Cheese นะครับแล้วก็ถ้าเกิดความสามารถการ์ดไหนผมแปลผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ทักท้วงมากันได้นะครับเพราะว่าเกมนี้ผมก็ยังไม่ได้แบบเล่นครบทุกใบขนาดนั้นนะครับต่อมานะครับก็คือ lock on นะครับ unactive คืออะไรนะครับบอกว่า if you push you may first move this ลูกเต๋านะครับ to your low zone before your roll นะครับการ์ดนี้มันเป็นการ์ดโล่นะครับมันเป็นการ์ดป้องกันก็คือการ์ดสีเขียวอันนี้นะครับหมายความว่าถ้าเกิดเราทำการทอยออกมานะครับแล้วเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับตรง active zone นะครับมีเท่ากับหรือมากกว่า 3 แล้วนะครับแล้วผมเลือก push นะครับเขาบอกว่าลูกเต๋าเนี่ยนะครับจะถูกกลับไปที่โลนะครับเพราะว่าไอ้รูปโล่เนี่ยนะครับมันจะ active ก็คือต้องทอยให้ได้รูปโล่นะอย่างการ์ดใบนี้มันมีรูปเท้าด้วยถ้าทอยรูปเท้าเนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นความสามารถตัวนี้นะครับรูปเท้าเนี่ยก็คือใช้เดินปกตินะครับการจะ active ตัวละครความสามารถตัวละครได้นะครับเราต้องทอยให้ได้เป็นรูปของสัญลักษณ์ของตัวละครเท่านั้นนะครับถ้าเป็นเท้าเป็นเงินอะไรเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่ความสามารถของตัวละครนะครับไอ้เจ้าตัวเนี่ยนะครับลูกเต๋าเนี่ยมันจะกลับมาอยู่ที่ low zone อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่ออะไรนะครับการที่มีลูกเต๋ามากขึ้นจะทำให้โอกาสของเราไม่ได้เกิดเครื่องยนต์ระเบิดเนี่ยก็มากขึ้นนะครับ นี่ก็คือเจ้าตัว lock on นะครับการลูกเต๋าสีเขียวอันนี้นะครับลูกเต๋าถัดมานะครับก็คือบ๊อบนะครับบ๊อบเขาเป็นตัวที่เวลาที่เขา move เนี่ยหลังจากที่เขา move เนี่ยเขาสามารถเก็บ reward นะครับที่เขา move ผ่านได้นะครับในพื้นที่ 1 หรือ 2 space ได้นะครับนี่ก็ดีเลยนะครับเพราะปกติอะ reward ที่อยู่ในแผนที่เนี่ยเราต้องหยุดนะครับเราถึงจะได้ reward ตรงช่องนั้นนะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายสัญลักษณ์ที่อยู่ในแผนที่อีกทีนึงนะครับว่ามันมี reward อะไรกันบ้างนะครับถัดมานะครับนั่นก็คือการ์ด List Dog นะครับการ์ดนี้ก็คือถ้าเกิดเราทอยได้เจ้าตัวหน้าน้องหมาตัวนี้นะครับนี่หน้านี้เรานะครับจะได้เงิน 3 coin ทันทีนะครับแล้วก็เขาบอกว่าให้ lose this เต๋าอันนี้ not optional หมายความว่าเราจะต้องทิ้งทันทีนะครับไม่สนเลยนะครับว่าสมมุติว่าผมได้3ผมไม่อยากทิ้งลูกเต๋าแล้วผมบอกว่าผมไม่เอาเงินนี้อันนี้ไม่ได้นะครับถ้าทอยได้นี่คือมันให้ทิ้งทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดทอยได้ที่มันเป็นหน้านี้นะครับอันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นความสามารถอันนี้ก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ ต้องอย่างที่ผมบอกไปก็คือการที่จะ activate ความสามารถของมันเนี่ยต้องทอยได้สัญลักษณ์ของการ์ดนั้นเท่านั้นนะครับ อันนี้คือ Rich Dog นะครับเจ้าหมารวยนั่นเองนะครับต่อมาคือน้องแมวน้องแมวโอ้โหไม่มีอะไรเลยครับอันนี้เป็นน้องแมวสายเดินเดียวคือถ้าเกิดทอยได้น้องแมวเนี่ยก็จะได้ 2 เท้านะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดง่ายๆนะครับถัดมานะครับจะเป็นการ์ดโซ Mister Soldier นะครับหรือการ์ดสีแดงการ์ดสีแดงเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเล่นกับการที่มีจำนวนมากที่สุดนะครับก็หลังจากที่เราทอยมาแล้วเรามีลูกเต๋าสีแดงนะครับแล้วทอยออกหน้านี้นะครับเราจะต้องเช็คก่อนนะครับว่าเรามีมากที่สุดนะครับในผู้เล่นทุกคนหรือไม่นะครับถ้าเรามีมากที่สุดจริงๆเนี่ยเราก็จะได้เกณฑ์ได้ของทันทีตามนี้นะครับแล้วก็เสียลูกเต๋าด้วยนะครับลูกเต๋าเนี่ยก็ต้องเอาคืนที่เดิมไปนะครับอันนี้ก็คือความสามารถของ Mister Soldier นะครับต่อมาก็คือ Lorosaurus นะครับการ์ดสีม่วงนี่ก็เป็นการ์ดที่ราคาแพงแล้วก็มีความสามารถที่เรียกว่า OP มากๆนะครับแต่ว่าเกมนี้ตัดความ OP ด้วยการที่ความน่าจะเป็นในการจะทอยได้ครับมีแค่1ใน 6 เท่านั้นนะครับก็ยากแล้วก็ราคาแพงด้วยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ด Dog Out นะครับอันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเราทอยได้เนี่ยครับ now นี่คือ now นี่คือเราจะต้องทำทันทีนะครับก็คือเราจะได้ทำการเลือกลูกเต๋านะครับ3ลูกจาก draw zone นะครับมาทอยทันทีนะครับแล้วเกิดเราทอยโดนฮิตเนี่ยก็ได้ไปพื้นที่ Active Zone ด้วยนะครับนี่อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับการ์ดใบนี้นะครับอันนี้ก็คือการ์ดสำหรับเซตที่เป็นผู้เล่นครั้งแรกนะครับส่วนคนที่เก่งแล้วนะครับก็ลองสุ่มยังไงก็ได้นะครับลองเล่นดูเลยแล้วมันก็จะมีเพิ่มพิเศษนิดนึงก็คืออย่างเช่นการ์ดเนี่ยครับ Pineapple Rock นะครับเห็นไหมครับ Active เนี่ยมันมี 2 ความสามารถนะครับให้เราดูสัญลักษณ์นี้สัญลักษณ์นี้หมายความว่าคุณจะต้องทอยได้หน้าแบบนี้นะครับคุณจะถึง Activate 2 บรรทัดนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณทอยได้อันนี้ที่เป็นโล่ธรรมดานะครับคุณก็จะแค่ activate บรรทัดแรกได้เท่านั้นนะครับหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับก็ให้เราลองดูดีๆนะครับมันก็จะมี now มี active มีใช้ในตอนช่วง run phase อะไรอย่างเงี้ยครับมีไม่กี่อย่างนะครับที่เป็น keyword สำหรับเกมนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของสัญลักษณ์ในเมนบอร์ดกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับให้เปิดดูนะครับด้านหลังของ rulebook นะครับมันจะมีพื้นที่บอกชัดเจนเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือพื้นที่ที่เป็น standard terrain คือพื้นที่ปกตินะครับก็คือสีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยทุ่งหญ้านะครับสองสีเนี่ยสามารถเดินได้ปกติเลยนะครับต่อมาคือพื้นที่น้ำตรงนี้เนี่ยเราจะเดินเข้าไปไม่ได้นะครับจนกว่าเราจะมีความสามารถที่สามารถเดินเข้าน้ำได้นะครับเราถึงจะเดินได้นะครับถัดมานะครับจะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่า movement effect นะครับ movement effect นะครับก็จะมีตรงนี้นะครับหากเราจะใช้เส้นทางลัดเนี่ยเกมนี้มันมีเส้นทางลัดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเราจะต้องจ่ายเงิน 8 เครดิตนะครับถึงเราจะใช้เส้นทางลัดอันนี้ได้นะครับแล้วก็อันข้างตรงนี้ถัดมาเลยเนี่ยก็เป็น shortcut ก็คือการที่เราจะเข้าไปในพื้นที่นี้ได้นะครับเราก็ต้องจ่ายนะครับอันนี้ก็คือเราต้องจ่ายเป็นเครดิตนะครับแบบโทเค็นที่เราเก็บไว้นะครับต่อมาก็คือ Jetpack นะครับ Jetpack คือตรงนี้นะครับหากเราไปยืนอยู่ในพื้นที่ Jetpack เนี่ยในช่วง run phase เนี่ยเราทอยได้รูปเท้าเท่าไหร่นะครับเท้าอันนั้นจะถือว่าคูณ2นาทีสมมติว่าทอยได้2เท้าเนี่ยก็เดิน4ช่องเลยนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นพวกการรับ reward ต่างๆนะครับอันนี้ก็คือเนี่ยอย่างเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเราจะได้เป็นโทเค็นที่เป็นเครดิตอย่างนี้ทันทีนะครับต่อมานะครับรูปธงอันนี้เราจะได้นะครับฐานแฟนคลับเพิ่มเติมนะฮะเราก็เดิน แฟนคลับตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็คือ Roll Die นะครับ หมายความว่าเราจะได้ทำการทิ้งลูกเต๋าที่เราคิดว่าเราจะไม่ใช้มันนะครับ ทิ้งลงไปที่กองทิ้งตรงนี้เลยได้เลยทันทีนะครับ แล้วก็จะมี Gain Any Die นะครับ ถ้าเป็น Gain Any Die เนี่ยมันมี 2 อย่างนะครับ gain แบบไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลยเนี่ยคือเราสามารถเลือกลูกเต๋าอะไรก็ได้นะครับ ที่อยู่ตรงเนี่ยในโดมตรงเนี้ยรอบๆ สนามของเราได้เลย แต่ถ้าเกิดมีสัญลักษณ์รูปเงินเป็นตัวบอกเนี่ยอันนี้ก็คือจะบอกค่าใช้จ่ายขั้นต่ำนะครับ อย่างเช่น มันเป็นรูป4 coin เนี่ยก็คือเราจะสามารถเลือกได้ไม่เกิน4 coin นะครับเนี่ยอย่างการ์ดเบอร์2 coin นี่ก็ได้2 coin นี่ก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่อย่าเลือกเกิน4 coin ตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ในเกมเนี่ยก็มีประมาณแค่นี้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือทั้งหมดนะครับของเกม Cubitos แล้วนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะเข้าใจแล้วก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับ เพราะว่าเกมมันมีวิธีการเล่นที่ง่ายมากๆเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกครับผมเป็นคนที่ชอบเกมธีมแนวนี้มากๆนะครับ เพราะผมชอบเกมแนว Chocobo Racing นะครับ แต่ว่าข้อเสียเกมนี้นะครับ มันจะมีเรื่องของ interaction นะครับที่มีอาจจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่เวลาเราเล่นกันไปแล้วเราจะรู้สึกสนุกมากๆนะครับ ก็คือเราก็จะได้มองเห็นเพื่อนแหละ มันเดินนำหน้าเรา มันเดินไปตรงไหน เดินเข้าโค้งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็โอเคดีนะครับ ผมก็ชอบดีกว่าเกมที่มันแบบทำมาเทคมาเยอะให้แบบอ่านแล้วก็งงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เล่นเล่นยากนะครับสำหรับคนไทยอย่างเรานะครับ ใครนะครับที่ชื่นชอบ John Declare นะครับ ผมอ่านใน rulebook มาเนี่ยผมเจอนะครับ มันมีหน้าหลังเนี่ยบอกว่าจะมีเกมใหม่ของเขานะครับ เรียกว่า Rolling High นะครับยังไงเขาบอกว่า Kickstarter ในปีนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามัน Kickstarter ไปแล้วหรือยังนะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะน่าเล่นพอสมควรนะครับ จะเป็นการทอยเต๋าสร้าง building อะไรหรือเปล่า เพราะมันมีคำว่า rolling นะครับ ยังไงก็ลองไปหาข้อมูลดูกันได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ใครที่สนใจเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมสอบถามนะครับ ไปยังร้าน AFK Board Game Shop ของเราได้นะครับ ยังไงเขาจะทำการ booking ไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวของมาเนี่ยจะได้รับของทันที เพราะว่าเกมเนี่ยมันขายดีมากนะครับ ในต่างประเทศก็มีแต่คนชอบนะครับ ประเทศไทยของเรามีคนเอามาก็แป๊บเดียวหมดนะครับ ขนาดผมเองเล่นเนี่ยผมต่อให้เป็นคอยูโรอย่างผมเนี่ยผมก็ยังชอบแนวอย่างนี้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับ Family Gateway เนี่ยก็เล่นได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ต้องขอจบการ board game overview นะครับ เกม Cubitos แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นนะครับ ฝากเพื่อนๆกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง Burning Board Game Channel ของผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย